สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยไหมครับ กินกาแฟแล้วรู้สึกว่ามันขมไม่อร่อย แล้วมันกินแล้วใจสั่นครับผม ผมเป็นคนหนึ่งครับที่กินครั้งแรกเนี่ยความรู้สึกแบบนี้เลย ผมได้มาลองทำงานพาร์ทไทม์กับร้านกาแฟร้านหนึ่งเป็นร้านของพี่ผมนะครับ ก็ได้มาลองทำลองกินหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ตัว ทีนี้ผมได้รู้แล้วว่ากาแฟไม่ได้มีจำเป็นแค่ว่าคุณต้องเอาไปผสมน้ำหรือผสมนมอะไรนะครับ มันยังมีอีกหนึ่งอย่างคือการผสมกับน้ำผลไม้ ซึ่งการผสมกับน้ำผลไม้เนี่ยผมกินแล้วแบบ ก็อร่อยดีอะแบบไม่ก็อร่อยมากเลยแหละสำหรับผมอะ มันทำให้แบบไม่ขมมาก ไม่เปรี้ยวเกินไม่อะไรเกินด้วยครับผม แล้วพอได้มาลองตัวนี้นะ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันก็เป็นเมนูขายดี ส่วนใหญ่ทั่วไปนะครับเขาก็กินกันทั้งนั้นเลยไอ้กาแฟตัวเนี้ย แล้วพอผมได้มาลองก็ก็ติดใจครับ ก็กินยาวเลยทีนี้ กลายเป็นคนรักกาแฟแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้นะครับผมก็ จะทำเป็นช็อตเอสเปรสโซ่นะ ไปผสมกับน้ำกาแฟส้ม เพราะว่าการกินกาแฟเนี่ย ถ้าเรากินแล้วเราอยู่บ้านอยู่กับที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันใจสั่นแน่ๆอยู่แล้ว รับรองว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆ จนที่ผมมาได้อยู่ที่ร้านเนี้ย ได้มาลองกินแล้วก็ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างทำงานในร้านหลาย ๆ อย่างเนี่ยเหงื่อมันก็ได้ไหลครับผมได้ออกกำลังกายได้อะไรอย่างนี้ ใจมันจะไม่สั่นแล้ว และการกินกาแฟของคุณก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้น วันนี้ผมก็เลยจะมาลองแนะนำเป็นน้ำกาแฟส้มนะครับผม เดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูว่ามันจะทำยังไง ไม่ยากเลยครับอันเนี้ยเจอมากับตัวแล้วไม่ยากเลย เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็ต้องรอช็อตเอสเปรสโซ่ให้มันเสร็จก่อน ทำง่ายมากครับผม ตอนนี้ก็ได้ช็อตกาแฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปผสมกับน้ำส้มดูดีกว่าครับผมว่าจะทำยังไงครับ เนี่ยครับพอเราได้ช็อตกาแฟมาแล้วนะครับ เราก็แค่เอามา mix กับน้ำส้มนะครับ น้ำส้มนี้ผมจะใช้อยู่ 120 ml แล้ว1ช็อตกาแฟ1ช็อตนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยดีกว่า นี่ครับง่ายๆครับ เทน้ำส้มลงไปผสมกับแก้วนะครับ เสร็จแล้วครับ ตกแต่งมันหน่อย อันนี้ผมจะใช้เป็นเนื้อส้มนะครับ แล้วก็วางมันลงไปครับผมให้มันคิดว่ามันสวยมันก็สวยเองครับ เสร็จแล้วก็ใส่ช็อตกาแฟลงไปนะครับ ที่เราได้มา แค่นี้ครับผมไม่มีอะไรยากเลย พร้อมดื่มแล้วครับ
I am fall in love. I can't forget you, baby, maybe. I am fall in love. I can't forget you, baby, maybe.